ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน
เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน
เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน